สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปรายสองวันนะคะอิงการเดินของดวงจันทร์นะคะเน้นการส่องอารมณ์ความรู้สึกของคุณแล้วก็คู่รักของคุณนะคะในทุกสองวันนั่นเองนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปประจำวันที่สิบหกและก็สิบเจ็ดสิงหาคมนั่นเองนะคะมาดูกันนะคะว่า ดาวจันทร์นะคะในช่วงสองวันนี้นะคะเป็น มีลักษณะการเดินอย่างไรบ้างนะคะวันที่สิบหกกับสิบเจ็ดเนี่ยดาวพระจันทร์ได้เคลื่อนตัวออกมาแล้วนะคะจากการเล็งกันของดาวมฤตยูก่อนหน้านี้เนาะหลายๆคนหลายคู่อาจจะเจอเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้นะคะวันที่สิบหกกับสิบเจ็ดเนี่ยนะดาวจันทร์ก็เคลื่อนมาที่ตำแหน่งนี้แล้วนะคะแต่นะคะถึงแม้ว่าจะเคลื่อนตัวออกจากดาวมฤตยูแล้วนะคะแต่ก็ยังคงทำมุมโยกกันนะคะกับ ดาวนะคะพระเสาร์แล้วก็ดาวพระศุกร์ตรงนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ดาวพระศุกร์เนี่ยก็ยังคงทำมุมตรีโกณกันนะคะกับดาวพระเสาร์และก็ดาวพระราหูและในขณะเดียวกันนะคะดาวพระจันทร์ก็ได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระราหูด้วยในช่วงสองวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์นะคะมันจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนทั้งเจ็ดวันแล้วก็จะมีผลกระทบกับอารมณ์ความรู้สึกของคุณและคู่รักของคุณนะคะคนทั้งเจ็ดวันอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะหรือว่าคนที่มีดาวพฤหัสโดดเด่นในดวงชะตานะคะได้แก่คนที่เกิดลัคนาราศีมีนก็ได้นะคะหรือคนที่เกิดลัคนาราศีธนูก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ตรงนะคะก็แสดงว่า ดวงของคุณนะคะอาจจะมีอิทธิพลของดาวดวงอื่นเข้ามาร่วมด้วยมากกว่านะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะวันนี้เนี่ยดาวพฤหัสก็ยังโคจรอยู่ที่เดิมเนาะแต่ว่าดาวที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะไปจาก สองวันก่อนหน้านี้นะคะนอกจากจะเป็นดาวจันทร์นะคะที่เคลื่อนเนี่ยเดิมนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเล็งกัน นะคะกับดาวมฤตยูนะคะแต่วันนี้เคลื่อนมาเล็งกันกับดาวพระราหูแบบนี้เนาะ แล้วก็ยังมีดาวอีกดวงหนึ่งนะคะเออที่จะมีการยกย้ายคือดาวพระอาทิตย์นะคะวันที่สิบหกเนี่ยจะยังคงอยู่ตำแหน่งนี้นะคะเป็นตำแหน่งมหาจักรแล้วก็จะมีการ เอ่อเคลื่อนเห็นไหมคะมีการเคลื่อนมาที่เคลื่อนมาที่สิงห์นะคะได้ตำแหน่งเกษตรที่สิงห์นั่นเองในวันที่สิบเจ็ดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูกันว่ามันจะกระทบกระเทือนนะคะกับความรักความสัมพันธ์อารมณ์ความรู้สึกของ ชาวพฤหัสอย่างไรนะคะอารมณ์ของคนเกิดพฤหัสในวันนี้นะคะเป็นไพ่ Nine of Pentacles นะคะ Seven of Swords นะคะ แล้วก็ Six of Wands นะคะไพ่ทั้งสามใบนี้ ไม่ได้เป็นไพ่ถ้วยเลยนะคะ ให้หมอมองว่าเหมือนกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวพฤหัสในวันนี้ในช่วงสองวันนี้นะคะ ไม่ใช่เป็น priority หลักของเขาแล้วนะคะ เป็นเรื่องของการงานนะคะ เป็นเรื่องของการใช้ชีวิต เป็นเรื่องของการแก้ปัญหานะคะ ในสองวันนี้เนี่ย ชาวพฤหัสเนี่ยได้เซต priority หลักไปที่เรื่องของการงาน การใช้ชีวิตนะคะ การแก้ปัญหาสารพัดสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเขาในช่วงสองวันนี้เนาะ เรามาดูไพ่ของฝั่งตรงข้ามนะคะ เป็นไพ่ Four of Swords นะคะ ไพ่ The Emperor แล้วก็ไพ่ The Wheel นะคะ ไพ่ทั้งสามใบนี้เนาะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็จะหมายถึง ดูไพ่ใบนี้ก่อนนะ ไพ่ Four of Swords เป็นลักษณะคนนอนเฝ้านาฬิกาอยู่นะคะ แล้วก็แบบมีใยแมงมุมขึ้นเลยเห็นปะคะ คือเนิ่นนานมาก เห็นอารมณ์ไพ่ใบนี้แล้วนึกถึงแบบ เอ่อ การรอคอยที่เนิ่นนานสุดๆเลยนะคะ นั่นก็จะหมายความว่า อืม ใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ของชาวพฤหัสเนาะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในความคิดคำหนึ่ง เนิ่นนานมาแล้วก็ได้นะคะ อาจจะเป็นความรักเก่าความรักเดิม นะคะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยอาจจะหมายถึงใครสักคนหนึ่งที่อยู่ เบื้องลึกในจิตใจ ก้นบึ้งของหัวใจของเขาเลยก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะงานยุ่งแค่ไหนก็ตาม ให้หมอมองว่า มันมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ลึกๆนะคะ ในจิตใจของเขาเนี่ยที่เขาบางคนอาจจะมีความหวังอยู่ก็ได้นะคะ กับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือบางคนอาจจะมีความหวังกับใครบางคนที่ไม่รู้ว่าคนนั้นคือใครก็ได้นะ คือคาดหวังจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเขา ซึ่งเขาค่อนข้างจะมั่นใจว่ามีคนคนนั้นอยู่นะคะ สำหรับคนโสดนะอาจจะมีความคิดแบบนี้อยู่ในเบื้องลึก นะก้นบึ้งของหัวใจของเขาในช่วงวันสองวันนี้แหละนะคะ แต่ในช่วงสองวันนี้ถ้าเกิดถามถึงคนโสดเนาะ คนคนนั้นยังไม่เดินทางมาเลยนะคะ เพราะว่ายังเป็นลักษณะนอนแบบนี้อยู่เลยนะคะ แต่ไพ่ The Emperor ก็มาด้วย ถ้าสำหรับคนโสดหมอมองว่าไพ่ The Emperor เนี่ย มาบอกว่าคนคนนั้นมีอยู่จริงนะคะ คนโสดก็ นอนใจได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเห็นไพ่ The Emperor มาหมายถึงคนคนนั้นมีอยู่จริงนะคะ คนของคุณ ความรักของคุณ คู่รักของคุณนะคะ คู่แท้ของคุณมีอยู่นะ แต่เพียงแต่ว่ารอคอยเวลาที่ The Wheel of Fortune เห็นไหมคะ The Wheel ก็มาด้วย รอคอยที่โชคชะตานะคะ ทุกอย่างมันมีช่วงเวลาของมันนะคะ The Wheel of Fortune บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาของมันนั่นเองนะคะ ให้คุณคิดซะว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่เวลาของคุณก็ได้นะสำหรับคนโสดเนาะ คนคนนั้นมีอยู่นะ เพียงแต่ว่าเขาต้องใช้เวลานะคะ มีช่วงเวลาที่เหมาะเจาะของมันที่จะเดินทางมาหาคุณนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ของคนที่มีคนคบคนคุย แต่ความรักไม่ชัดเจนเหมือนกับ ในช่วงเวลานี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้น มันอยู่ในช่วงของการแบบมีความเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ คนคนนั้นที่คุณคบอยู่คุยอยู่นะคะ อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ Wheel Fortune มาแบบนี้นะคะแม่หมอมองว่าเขามีภารกิจนะคะมีภาระบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่จะต้องจัดการกับชีวิตของเขานะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะไพ่ Four of Swords ที่หมอมองว่าถ้า คุณมีการคบมีการคุยกับใครสักคนหนึ่งก่อนหน้านี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาช่วงเวลานี้มันอยู่ในช่วงของการพักนะคะ รอคอย อดทน รอเวลานะคะ บางทีอาจจะเป็นความรักที่มีอุปสรรคปัญหาระหว่างกันอยู่นะคะ มันเป็นความรักที่จะต้องฝ่าฟัน เป็นความรักที่จะต้องใช้เวลา เป็นความรักที่จะต้องมีการอดทนนะ อดได้ ทนได้ นิ่งได้ คอยได้ บางทีอาจจะเป็นคนคนนั้นแหละที่เขาจะต้องอดทนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะนะอาจจะเป็นบทพิสูจน์ของความรักก็ได้นะคะว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่กันจริงหรือเปล่านะ ถ้าเกิดคุณกับเขาเป็นคู่กันจริงนะคะ เขาจะต้องอดทนรอคอยให้ถึงวันนั้น วันที่คุณกับเขาจะได้มีโอกาสกลับมาพบกลับมาเจอกันนะคะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนที่เป็นคู่รักกันของชาวพฤหัสนะคะแม่หมอมองว่าในช่วงเวลานี้คุณกับคู่รักของคุณเนี่ยเหมือนกับ ต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ของตัวเองนะคะ เพราะว่า ในส่วนของไพ่ของคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยนะคะ ของชาวพฤหัสเนี่ยมีไพ่ Six of Wands นะคะ Seven of Swords นะคะ ไพ่ Knight of Pentacles นะคะ คือไพ่ของการทำงาน การทำภารกิจของคุณเองนะคะ บางทีความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบ คุณกับคู่รักเนี่ยไม่ค่อยให้ความใส่ใจกันสักเท่าไหร่เนาะความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รักเนี่ยในช่วงเวลานี้ ถึงแม้ว่าคุณกับคู่รักของคุณเนี่ยจะไม่มีความหวาน จะไม่มีความเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันแล้วนะคะ อาจจะห่างเหินกันในความสัมพันธ์ อาจจะห่างเหินกันในความรู้สึก แต่เหมือนกับว่าระหว่างคุณกับคู่รักเนี่ยมีเป้าหมายไปในทางเดียวกันนะคะ จากความรู้สึกของไพ่สองใบนี้นะคะแม่หมอมองว่า ถึงแม้ระหว่างคุณกับคู่รักของคุณเนี่ย นะ อาจจะดูเหมือนเป็นความรักที่มันแบบ มันดูนิ่งๆมันดูเรื่อยๆนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะ มันเป็นความรักที่มีความมั่นคงนะสิ่งที่หมอรู้สึกจากไพ่สองใบนี้คือ มันเป็นความรักที่มีความมั่นคงระหว่างคุณกับคู่รักนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือคุณมองไปในทางเดียวกันแปลว่า เออเป็นความรักที่มีเป้าหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างคุณกับคู่รักเนี่ยลึกๆแล้วคุณมีความรักให้แก่กันนะคะเพียงแต่มันได้ตกผลึกนะคะเลยจุดความรักความสัมพันธ์ที่มันผ่านความหวานชื่นมาแล้วนะคะเป็นความรักที่คุณแบบ รู้แล้วเข้าใจแล้วนะคะว่าเป้าหมายระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันคืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลือกที่จะเดินเคียงข้างกันนะคะ โดยการมองไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวกัน นะแต่คุณไม่เลือกที่จะมาเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันนะคะแต่คุณเลือกที่จะแบบถึงแม้ว่าต่างคนต่างเดินนะคะแต่คุณก็ยังเดินเคียงข้างกันแบบนี้มองแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้นะคะอารมณ์ความรู้สึกของคุณแม่หมอมองว่าบางครั้งเนี่ยคุณก็รู้สึกมี passion ในเรื่องของการทำงานมากนะคะมี passion ในเรื่องของการสร้างอนาคตมี passion ในเรื่องของการ นะทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะ achieve เป้าหมาย อยากจะ achieve ความสำเร็จนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยคุณก็รู้สึกหยุดนิ่งนะคะอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะคะ แต่คุณก็ไม่ท้อถอยนะคะคุณอาจจะรู้สึกอยากพัก อยากสงบอยากนิ่งนะคะเพื่อที่จะไปต่อในวันรุ่งขึ้นนะคะในช่วงสองวันนี้เนี่ยคุณจะมีอารมณ์ประมาณนี้เนาะ นะคะส่วนไพ่คำแนะนำเป็นไพ่ The Hanged Man นะคะมีแสงสว่างอยู่ที่หัวของเขาแบบนี้ นะคะแล้วลองกลับดูนะคะ ลองกลับดูเห็นไหมว่าเป็นลักษณะ ยื่นดอกไม้แบบนี้ ยื่นดอกไม้แบบนี้มือของไพ่ The Hanged Man มีดอกไม้ แล้วก็ เป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือจะมาบอกว่า ไม่ว่าอย่างไรก็ตามแม่หมอมองว่าคุณมีคำตอบกับเรื่องราวของความรักอยู่แล้วแหละไพ่ The Hanged Man บอกว่าคุณน่ะรู้คำตอบอยู่แล้วว่าคุณจะวางตัววางใจอย่างไรกับเรื่องราวของความรักกับสถานการณ์ความรักของคุณเนี่ยจริงๆแล้วคุณรู้อยู่แล้วนะคะให้คุณเชื่อมั่นในพลัง แห่งความคิดและก็ความตั้งใจของคุณ นะคะแม่หมอมองว่ามันอิทธิพลของดวงดาวในช่วงสองวันนี้มันทำอะไรคุณไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าเป้าหมายชีวิตของคุณคืออะไรนะคะในใจของคุณต้องการอะไร ลึกๆแล้วคุณรู้ดีว่าคุณจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะเพียงแค่เชื่อมั่นเพียงแค่ศรัทธานะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก อย่างแน่นอน